พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
กลับมาจะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการคุยไม่มีกั๊กทางช่องที่นี่ลูกทุ่งนะครับ กับเราสองคนนะครับผมอาร์มนวพลและก็พี่ปุ้ยมะทุมน
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวดีๆ สาระดีๆ มาฝากกันนะคะ รวมทั้งศิลปินที่คุณชื่นชอบ เราก็จะไปส่องไปแคะไปแงะ <laughs> เรื่องราวดๆเออ
ไปส่องไปส่องอย่างเงี้ยไปส่อง อารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนโจรยังไงีไม่รู้อ่ะ
เรื่องราวดีๆมาบอกมาเล่ากันนะคะ
ครับ อืม
ก็จะเป็นสองช่วง
อืม
ในคุยไม่มีกักนี่แหละนะคะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาชมเราตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจเราสองคนด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะว่าเรามากันไม่เป็นเวลา <laughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้เตือนว่าเราสองคนมาเมาท์มอยหอยสังกันแล้วนะคะในเรื่องราวดีๆที่มาฝากกัน
อืม ถูกต้องนะฮะ ครับ
สำหรับวันนี้ศิลปินที่เราจะไปส่องเขา
น้องลีโออาทิตย์นะฮะซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีแหละหลายคนทราบแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวของกิจกรรมที่เขาชวนนะฮะให้แบบร่วมสนับสนุนอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ ใน เรื่องราวของวันแม่
วันแม่อ่าวันแม่ฮะโอเค
ค่ะ สำหรับช่วงนี้ไปกันก่อนเลย โอเค
โอเคสาระ
สาระ
ช่วงโอเคสาระ
สาระช่วงนี้นะคะก็จะบอกว่าสาระไหม
ครับ อืม
ก็สาระแหละ
อืมเอาเริ่มไม่มั่นใจ
<laughs> แต่มันจะออกเชิงข่าวนิดๆมันเป็นข่าวแต่ว่าเราดูแล้วเราว่ามันควรที่จะนำมามาเตือน
อ่ามันเป็นยังไงฮะ อ่า ครับ
มาบอกนะคะ
อืม
สำหรับแม่ๆที่มีลูกหลานวัยรุ่น
อืม
นะคะ เอามาเตือนกันและยิ่งเป็นลูกหลานผู้หญิง
ครับ
นะคะ อ่ะมีน้องผู้หญิงไหม
มีสิ
กี่กี่ขวบแล้วอ่ะ
อ๋อรุ่นละหัวปีท้ายปีอ่ะ
โอ้โห
อืม
ก็ก็
โตทันกัน
ก็น่าจะ
ครับ
เลยวัยนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีลูกหลานที่อยู่ในวัยวัยรุ่น
อ่า อืม
นะคะ ก็ฝากเตือนกันนิดนึง
ครับ
อันนี้เป็นข่าวจากที่ชลบุรีค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีเขาก็มีการรับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีหญิงสาวเนี่ยโดนคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์นะคะ
อืมครับ
เอ่อภายในซอยบ่อน้ำรองเบิร์ตนะคะ แห่งหนึ่งก็แถวแถวเลียบมอเตอร์เวย์ชลบุรีนั่นแหละนะคะ
ครับ
เมื่อได้รับแจ้งความเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบ ก็ไปเจอเจอกับนางสาวเอ
อืม
สมมุติสมมุติ
ครับ
สมมุติว่าชื่อนางสาวเอนะ ยืนร้องไห้อยู่ แล้วก็มีสายชาร์จโทรศัพท์กับหัวชาร์จเนี่ยตกอยู่ที่พื้น
อืม
จากการสอบถามผู้เสียหายก็ได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังนะคะว่าตนคือน้องเอเนี่ย
อืม
กับนายเจมเนี่ยเขารู้จักกันผ่าน TikTok
อืม
<laughs> ผ่าน TikTok นี่แหละแค่ สองสามวันเอง
ครับ
ปรากฏว่าช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานายเจมเขาก็แชทมาบอกว่า เนี่ยมาพาเขาไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันไหมขี่รถเล่นกันนะ
อืมๆ ๆ
แล้วก็พอไปขี่รถเล่นเสร็จก็ขี่กลับมาส่งในเจมส์นะคะ แล้วตัวเองก็จะกลับไปทำงาน พอถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้ นายเจมส์จริงๆนายเจมส์เขาเป็นคนสอนนะอาม
ครับ
แล้วเขาก็ ออกอุบายทำสายชาร์จโทรศัพท์ร่วง ก็บอก น้องเอจอดหน่อย
อืม
เก็บสายชาร์จก่อนเนี่ยทำสายชาร์จหล่น แล้ว เออบอกให้น้องเอเนี่ยลงไปเก็บ
ครับ
เออพี่ปุ้ยก็แปลกใจนะ
เออ
ทำไมตัวเองไม่ลงไปเก็บเอง
อา
มาให้น้องเอเนี่ยลงไปเก็บพอน้องเอหลงเชื่อก็ไม่ได้คิดอะไรไง
อืม
ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ก็คุยกันก็คงจะถูกใจกันแหละนะ ปรากฏว่าพอตัวเองออกจากมอเตอร์ไซค์ปุ๊บ
อืม
นายเจมส์สตาร์ทรถปั๊บ
อืม
ปึ้นหายไปเลยเอ
อ้าวไปเลย โอ้โฮ
อ นี่แหละก็เลยเอามาฝากกันนะคะตอนนี้ตำรวจก็พยายามติดตามผู้ก่อเหตุครั้งนี้มาดำเนินคดีสำหรับผู้เสียหายก็บอกว่า เอามาคืนหนูเธอรถเนี่ยมีอยู่คันเดียวต้องขี่ไปทำงานพอไม่มีรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ลำบากมากเลยฝากนะเอารถมาคืนหนูหน่อย
อืม อืม ๆ
เจอกันแค่ แป๊บเดียว
อืม
สามวัน
ครับ
ใน ติ๊กต็อก
อืม
อันนี้ก็เลยเอามาเตือนกัน
อันตรายนะ อย่าเพิ่งไปไว้ใจใครง่าย
อ่า
ๆ นะ ยิ่งเจอใน Social ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เบอร์โทรศัพท์ก็อย่าให้ใครง่ายๆ
นะเดี๋ยว เดี๋ยวก็โดนอีกนะครับ เนี่ย
<laughs> มันหลายเรื่องเลยอ่ะน้องมิตรมาในรูปแบบมิจฉาชีพเยอะมาก
บางทีคนกันเองก็เป็นมิตรนะ <laughs> ไว้ใจใครไม่ได้แล้วทุกวันนี้ <chuckles>
<laughs> ทุกทีเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเวลาจะไป
เออ
ทำธุรกรรมอะไรต่างๆที่เขาต้องใช้บัตรประชาชน
ครับอืม
อย่างเข้ามาในบ้านน้องอามนี่ก็เหมือนกันผ่านหน้าประตูหมู่บ้านเนี่ยเขาจะใช้บัตรประชาชน
อืม อืม อืม
คือก็ส่งแล้วก็มองคือต้องคอยมองตามบัตรตัวเองอะว่าอยู่ไหน
อืม ว่ายังอยู่ไหม ดู เขาเอาทำอะไรหรือเปล่า อย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เดี๋ยวเกิดเขาเอาหมายเลขบัตรประชาชนไปทำอย่างอื่นเนี่ยแล้วเราจะทำยังไง
เออ อันตรายมากทุกวันนี้นะก็ต้องใช้สติกันนิดหนึ่งนะ
โอ้
ค่อย ๆ คิดค่อย
ค่ะ
ๆ ทำนะครับ
ก็เลยนำมาบอกนำมาเล่านำมาฝากเตือนในช่วงของ
ครับ อา โอเค
โอเค
สาระ
สาระ
ช่วง โอเค สาระ มาช่วงนี้ครับพี่ปุ้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันดีแหละนะครับ ก็รู้สึกว่าน้องลีโอนะฮะ อาทิตย์ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็จะเขาเรียกว่าได้รับรางวัลนะครับ
ลูกกตัญญู
อ่า ลูกกตัญญูนะครับ
น้องแบงก์ก็ได้
จ้า แบงค์เฉลิมรัตน์
ได้ได้สองคน
อืม นะฮะ
ค่ะ
ก็ แฟนแฟนแฟนคลับนะครับ ก็ดีอกดีใจกัน โอ้ย จริงๆรางวัลนี้เหมาะกับน้องลีโอมากนะ
ใช่ใช่ใช่
เออจริงเหมาะเหมาะสมที่สุดแล้วนะฮะก็ชื่นชมนะครับ
จริงๆค่ะ
ก็เป็นรางวัลจากสภาสังคมสงเคราะห์นะฮะเป็นลูกลูกดีเด่นใช่ไหมที่มีความกตัญญูนะครับ
ลูกกตัญญู อ่า
ต่อคุณแม่นะครับ ซึ่งเอ่อนอกเหนือจากนี้ตัวของน้องลีโอเองก็ได้มีการเชิญชวนลูกทุกคนนะฮะรวมพลังแสดงพลังรักแม่ครับ
ค่ะ
ด้วยการเอ่อด้วยผลิตภัณฑ์ดอกมะลิ สภาสังคมสงเคราะห์นะครับ รูปแบบต่างๆนำไปกราบแทบตักของคุณแม่ครับ
ค่ะ
สิบสอง สิงหาคม วันแม่แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบดอกมะลิสภาสังคมสงเคราะห์พูดแทนหัวใจ เพื่อแสดงความรักความกตัญญูและรักษาวัฒนธรรม อันงดงามของไทย รายได้จากการจำหน่ายนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระนางเจ้า เอ่อ พระบรมราช พระบรมราช อะไรนะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
สมทบกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชน
ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อน แล้วก็เป็นทุนการศึกษาแก่เด็ก และก็เยาวชนทั่วประเทศเลยนะ
ค่ะ
นะฮะ
ก็หาซื้อง่ายๆ
ครับ
ธนาคารไทยธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศหรือว่าที่สภาสังคมสงเคราะห์อันนี้จะไกลหน่อยสี่แยกตึกชัยถนนราชวิถี
อื ม ครับ ครับ
นะคะก็อาจจะไม่ไปเราก็แวะธนาคารเลยธนาคารไหนๆก็มี
นะ เนาะ
มอบความรักจากใจผ่านดอกมะลิแทนคำว่ารักแม่
อืม อ่านะฮะ
นะคะก็เขาบอกว่า
ก็สร้างบุญกัน สร้างกุศลกันไปนะครับอืม
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
สวยนะคือเป็นดอกเดี่ยวก็มีจัดเป็นช่อก็มีก็หลายราคานะคะก็ไปดูเอา
สวย อืม อืม เออ แล้วคือพรีเซนเตอร์คือแบบหล่อมาก
หล่อมาก
เออ ใส่สูทแบบผูกเนคไท โอ้โห
เออ ค่ะ
อืม แล้ว แล้วลงหลายรูปดูนะ อ่า แล้วมาดู
<laughs> เอาหลายท่าหลายท่า
มาดูแม่ๆหน่อยซิว่าเขายังไงกัน
นี่นี่เขามีเขามีเป็นพุ่มด้วยนะ
ใช่
จัดเป็นพุ่มเลย
อ่า อ่ะมาดูคอมเมนต์กันหน่อยครับ
ค่ะ
แม่ๆเขาว่าไงบ้างพี่ปุ้ย
เขาบอกว่าคุณบูม
อืม
คุณบูมบอกว่าขอแสดงความยินดีกับรางวัลอันทรงเกียรติของลูกกตัญญูด้วยนะคะ
ครับ
น้องลีโออธิปลีโอไมค์หมดหนี้
อ่า อ่า คุณวันเพ็ญนะครับ บอกว่าเหมาะสมมากค่ะ ลูกกตัญญูน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะคุณกำไล
ครับ ครับ
แม่แม่ดีใจปลื้มใจและภูมิใจในตัวของน้องลีโออธิป
อืม
เด็กดียอดกตัญญูคนนี้มากๆครับขอให้ลูกชายจงเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปทั้งการงานและการเรียนนะครับ
อืม นะฮะ แล้วก็มีคุณน้ำวนนะครับ บอกว่ายินดีด้วยนะครับ ลูกกตัญญูแห่งชาติน่ารักมากๆเลยนะฮะ
หูยหัวใจมาเป็นแถว
โอ้ เยอะมากนะครับ
ค่ะคุณอุไรรัตน์บอกว่าเห็นแล้วดีใจกับน้องและแม่เพนค่ะ
อืม แล้วก็คุณมณีวันนะครับ บอกว่าสุดยอดลูกกตัญญูแห่งชาติ น้องลีโออธิปค่ะ
ค่ะ
อ่า นะฮะ คุณบัวคำดีใจด้วยกับรางวัลที่ได้รับนะครับผม นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คุณสิรินาถว่าไงฮะ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลลูกกตัญญูรางวัลนี้เหมาะสมกับลูกชายม กปลื้มใจกับคุณแม่
อืม อืม
ลูกนะครับ อ่าคุณแม่ของน้องลีโอนี่แหละนะ
อืม อืม แม่เพน
แม่เพน แม่น้องลีโอ
อ่า ครับ
น้องลีโอไมค์หมดหนี้จ้ะ
ครับผม คุณแม่วิไลนะครับบอกว่าคู่ควรกับรางวัลลูกกตัญญูดีเด่น ชื่นชมปลื้มใจมากครับ ลูกชาย
อืม
อ่า
คุณอัฐกร
ครับ
ปลื้มใจกับแม่เพนจริงๆ แม่แม่ภูมิใจกับลูกชายด้วยจริงๆครับลูก
อืม อ่า คุณนันทวันนะครับบอกว่ายินดีกับลูกชายที่ได้รับรางวัลลูกกตัญญูด้วยนะลูก รางวัลนี้เหมาะสมกับลูกลีโอที่สุดครับ
นี่นี่อันนี้
เนี่ย
สุดยอดเลยครับ พรีเซนเตอร์หล่อมากเท่มาก
อ่า
เลอค่าจริงๆครับ ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้รับนะครับ
อ่า
คนเก่งคุณประภาบอกมา
ครับ อ่านะฮะ แล้วก็โอ้ยอีกหลายๆคนนะมาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะครับ มีคุณตุ๊กตานะ เอ้ย ตุ๊ก ตุ๊กตานะฮะ
ตุ๊กตา
อ่า ตุ๊กตาบอกว่าเห็นลีโอแล้วอยากมีลูกบ้างจัง อืม
อายุเท่าไหร่แล้วล่ะหนู
อ๋อ แสดง โอ้ เขาก็
<laughs> อย่าสิ อย่า
เออ อ่า อ่าอ่าน
เป็นคำหยาบคายสำหรับผู้หญิง
<laughs> อ่านคอมเมนต์ต่อ
<laughs> คุณดารา
อะไรอ่ะ
รัตน์นะ ดารารัตน์ไหม
อ่า ครับ
ขอแสดงความยินดีกับลูกลีโอด้วยนะ ลูกที่ได้รับรางวัลลูกกตัญญูจ้า
อืม ครับ นะฮะ แล้วก็มีคุณ เอ่อ วีระวันนะครับ ยินดีกับลูกชายที่ได้รับรางวัลลูกกตัญญูเหมาะสมที่สุดเลย
ก็ส่วนใหญ่จะบอกว่าเหมาะสมนะ เพราะว่าแหมน้องลีโอเขาโพสต์มาก็อยู่กับแม่ตลอด
ใช่ อ่า นะฮะ
นะเพิ่งมีอันนี้แหละที่ไม่ได้อยู่กับแม่
อืม ครับ
<laughs> อยู่คนเดียว
น่า เนี่ย คุณบรรทมบอกว่าขอแสดงความยินดีกับรางวัลลูกกตัญญูของน้องลีโอด้วยนะครับ รางวัลนี้เหมาะสมกับลูกที่สุดแล้วชื่นชมกับครอบครัวแม่เพนมากๆค่ะ แล้วก็แท็ก แท็กไปที่น้องลีโอนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห เยอะเลยพี่ปุ้ย
โอ้
ครับ ก็ถือว่า โอ้โห เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ใน อ่า วงการลูกทุ่งนะครับ แล้วโดยเฉพาะแบบศิลปินรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะครับ ประดับวงการบ้านเรา แล้วก็ได้รับรางวัลลูกกตัญญูด้วยอะไรด้วย รางวัลต่างๆนานานี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งพี่ปุ้ย
เดี๋ยวพอถึงวันที่ สิบสอง
ครับ
นะ เราก็จะไปเก็บรวบรวมภาพประทับใจพวกนี้
อืม
มาฝาก
ครับ
สัญญา
นะ สัญญาเมื่อสายัน
<laughs>
<laughs> เออ
สัญญาเมื่อเวลานี้แหละ <laughs> แต่ว่ามาวันไหนยังไม่รู้นะ
เออ <laughs> นะ ไม่รู้ ไม่รู้นะ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ตอนเนี้ยเออ
เอาเอาน่ะ คือเราก็ต้องมีภารกิจนะคะ รัดตัวนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังอ้วนอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม <laughs> ทั้งๆที่มีภารกิจ ภารกิจกินหรือเปล่า เอาดีๆ
<laughs> นั่นน่ะสิ
เออ อ่ะ และทั้งหมดนี้นะครับ กับรายการคุยไม่มีกั๊กครับ
ค่ะ
ส่วนคลิปหน้านะฮะ คลิปต่อไปจะมีเรื่องราวข่าวสารอะไรของน้องลีโอมาเล่าสู่กันฟังก็ต้องติดตามนะครับ
ติดตาม ค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจเราสองคน บอกว่าเราสองคนน่ารักมาก
อืม ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ หมดเวลาแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ